สวัสดีครับผมเทพบอลฟอร์ดนะครับจากช่อง YouTube นะครับเทพบอลฟอร์ด Channel นะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมารีวิวนะครับกระบะ Ranger นะครับ Next Gen Ranger รุ่นสปอร์ตเนาะนะครับจะเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับมีทั้งแบบสี่ล้อแล้วก็สองล้อด้วยนะนะครับแต่คันนี้ที่ผมหยิบมารีวิวนะครับจะเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับราคาตั้งขายหรือว่าราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูออปชันการใช้งานรวมถึงตัวชุดแต่งนะครับคันนี้ว่าได้มีการจัดเตรียมอุปกรณ์ชุดแต่งอะไรกันบ้างเนาะนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับผม นะครับ ที่เปิดฝากระโปรงจะอยู่ฝั่งนี้นะครับฝั่งคนซ้อนนะครับ อ่า อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันก่อนนะครับเครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาด สองพัน นะครับ ข้างบนของเครื่องยนต์นะครับจะหุ้มเป็น ตัวซิลิโคนแบบนี้นะครับ ช่วยซับความร้อนนะครับแผ่นฝากระโปรงแบบนี้นะครับ จะช่วยซับ ในส่วนของตัวซับเสียงนะครับผมโดยถ้าเป็นตัวถ้าเป็นตัวเก่านะครับจะเป็นโช้ค ฝากระโปรงนะครับตัวใหม่มันจะเป็นแบบนี้ทุกรุ่นเลยตั้งแต่ตัว เอ็กซ์ แอล Plus เอ็กซ์ แอล ที Sport Wildtrak ตัวท็อปก็ยังได้เป็นแบบนี้อยู่นะครับแต่ก็สามารถแต่งเพิ่มให้กับคุณลูกค้าได้ นะฮะ เดี๋ยวเรากลับมาดูเครื่องยนต์กันก่อนนะครับเครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์แบบซิงเกิลเทอร์โบนะครับก็คือจะเป็นเทอร์โบลูกเดียวนะครับลูกเทอร์โบอยู่ฝั่งนี้ นะครับอ่า นี่เลยนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวฝั่งของเหลว นะครับซึ่งโดยรถ Ford นะครับเขาก็จะจัดแยกในส่วนของตัวการวางเครื่องยนต์นะครับ ช่วงไฟนะครับแล้วก็ตัวถึงตัว ระบบของเหลว จะแยกโซนให้เราอย่างดีเลยนะครับกรองอากาศฝั่งนี้ นะครับรวมถึงตัวพัดลมนะครับพัดลมจะเป็นพัดลมไฟฟ้าแล้วนะครับจะเป็น พัดลมตัวใหญ่เลยนะครับสั่งงานนะครับควบคุมด้วยระบบรีเลย์นะครับก็คือเป็นระบบแบตเตอรี่นั่นเองนะครับเป็นไฟฟ้าทั้งคัน นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่นี่นะครับเป็นแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม นะครับจ่ายไฟได้ลึกมากนะครับ ไดชาร์จนะครับท่ออินเตอร์นะครับแบบนี้เลยนะครับ ท่อแอร์นะครับท่อแอร์จะอยู่ฝั่งนี้เห็นไหม นะครับการวางของท่อแอร์ก็จะดูโดดออกมาจากห้องเครื่องห่างๆจากห้องเครื่องหน่อยนึงนะครับ อ่าทำให้อุณหภูมิในห้องแอร์นะครับมันเย็นเย็นเร็วมากขึ้นนั่นเองนะครับผม ก็ข้างในห้องเครื่องก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งกันบ้างนะครับชุดแต่งนะครับอย่างแรกครับจะเป็นในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับโดยเดิมๆกระจังหน้าของสปอร์ตเขาจะเป็นดำแบบนี้แหละนะครับแต่จะเป็นดำแบบรังรังผึ้งไม่ใช่ตัวอักษรอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้เราเปลี่ยนใหม่นะครับใส่เป็นกระจังงานของแร็ปเตอร์ให้ แบบนี้เลยฟอนต์ลูกค้าระบุเลือกสีได้นะครับว่าอยากได้เป็นฟอนต์สีอะไร นะฮะ รวมถึงตัวไฟเม็ดสิวนะครับข้างบนนะครับสีส้มสามจุดนะครับเราติดตั้งให้ นะ ไฟนะครับ นี่จะเป็นไฟ แอล อี ดี แล้วนะครับ แต่ยังไม่ถึงขั้นเป็น Matrix นะครับ ถ้าเป็น Matrix จะเป็นตัว Everest นะครับ ตัวท็อป แล้วก็ตัว Wildtrak ตัว สี่คูณสี่ เท่านั้น นะ ติดตั้งครอบไฟให้เสริมหล่อนะครับ ข้างล่างนะครับในส่วนของตัว สเกิร์ตด้านหน้านะครับ ตรงนี้ติดตั้งในส่วนของตัวชุด Y นะครับ เป็นการทำครอบ ทำครอบกันชนตรงของเดิมเข้าไปนะครับ เราไม่ได้ถอดหรือว่า นำมาดัดแปลงนะ เราแค่ใส่ชุดครอบเข้าไปแบบนี้นะครับ เขาเรียกชุด Y แบบนี้สีดำด้านนะครับ ดูดุมากๆนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัว แข้งนะครับ ลูกค้าก็ระบุสีได้เลือกได้ว่าอยากได้อยากได้เป็นทำสีอะไรนะครับ กันแข้งเนาะ ตัวนี้จัดเป็นโทนสีดำแบบนี้ดุๆแบบนี้เลยรอบคัน นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนิดนึงนะครับ ยางแม็กยางโดยเดิมๆเลยอ่ะจะเป็นขอบ สิบแปด นะ ตัวนี้เราถอดออกนะครับ แปลงใหม่ใส่เป็นตัว อ่าแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ นี่จะเป็นแม็กของแวมไพร์นี่มันจะเป็นดำด้าน เห็นไหม ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็รัดด้วยยางแอม นะครับซีรีส์ยางนะครับ สามศูนย์ห้า นะครับทับ อาร์ ห้าสิบห้า นะครับ อาร์ ยี่สิบ ก็คือจะเป็นขอบ ยี่สิบ นะครับ อัปเกรดใหม่จากของเดิมนั่นเองนะครับ ยกขึ้นอีก สอง นิ้วนะครับ นี่ นะครับ แล้วก็ติดตั้งซุ้มล้ออ่ะซุ้มล้อมันจะเป็นงานเดียวกันกับชุด Y นะครับ ขนาด หก นิ้ว มันจะมีความยื่นออกมา ทำให้ body ของของตัวรถอ่ะมันอวบขึ้นอ้วนขึ้นนึกภาพออกใช่ไหมครับอ่ามันจะดูอวบขึ้น นะ แล้วก็ยางมันก็จะลดมา ไม่นิดนึงหรอกเยอะเหมือนกัน <laughs> นะครับ ก็ระมัดระวังด้วยเหมือนกันนะครับก็อยากหล่อนะครับ มันก็ต้องแลกมากับแบบนี้อยู่แล้ว นะครับ อ่าเราเปลี่ยนแม็กยางเสร็จแน่นอนครับ องศาในการตั้งศูนย์นะครับ เรามันเพี้ยนอยู่แล้วนะครับ ที่ว่าตั้งมาจากโรงงานนะอ่าเราก็เลยเสริมในส่วนของตัวปีกนก อ่าช่วยปรับองศาให้มันใกล้เคียงกับของเดิมมากที่สุด นั่นเองนะครับ แล้วก็ลดอาการ การกินหน้ายางด้วยนะครับ ลูกค้าก็ไม่ต้องไป อ่าเปลี่ยนยางบ่อยๆแล้วนะครับอ่าแล้วก็อายุการใช้งานนะครับของยางตัวนี้นะครับก็ยาวนานนะครับ สามารถลุยนะครับทั้งทางออฟโรดออนโรดได้หมดเลยนะครับผม อ่าโลโก้แก้มนะครับเป็นคำว่าเทอร์โบนะครับ ถ้าคำว่าเทอร์โบแบบนี้นะครับก็จะเป็นความหมายของ อ่าเทอร์โบลูกเดียวนะครับแต่ถ้าเป็น bi-turbo นะครับจะเป็นเทอร์โบสองลูกนั่นเองนะครับกระจกนะครับมีไฟเลี้ยว อ่าเห็นไหม เปิดให้ดู นี่ภาพไฟฟ้าด้วย อย่างเท่เลย นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวฟิล์มกันสาดตรงนี้เราติดตั้งทุกคันอยู่แล้วนะครับเป็นชุดแต่งมาตรฐานเนาะ อืมเบ้าล้อมือจับติดตั้งเพิ่มเติมให้นะครับผม แล้วก็ บันไดข้างนะครับถ้าเป็นเดิมๆจะเป็นบันไดข้างที่เป็นงานพลาสติกอ่ามันจะเป็นล็อกๆของมันแบบนี้ เดิมๆนะตรงนี้เราถอดใหม่ยกใหม่เลยนะครับใส่เป็นบันไดข้างงานของ Hammer ให้นี่นะครับเป็นบันไดเหล็กเนาะ อืมแล้วก็จะมีตัว เนี่ยคล้ายๆกับตัวเม็ดทรายที่เขายิงเม็ดเม็ดเม็ดทรายเข้าไปมันดูสักๆหน่อยนึงนะครับตัวนี้เอาไว้กันลื่น อ่าการลื่นเวลาคุณลูกค้า ลงจากรถอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องขึ้นให้ถูกวิธีการนะ บางทีลูกค้าบางท่านนะครับ ลงจากรถ อ่าด้วยความชะล่าใจนะครับ ไม่เหยียบตรงนี้ก่อนแล้วลงอย่างเงี้ยเนี่ย ก็มีโอกาสบาดแข้งบาดขาเราได้นะครับเพราะว่ามันเป็นมันสักๆอ่ะอย่างที่ผมบอกอ่ะ นะต้องลงแบบนี้ลงให้ดู อ่ะ เนี่ยลงแบบเนี้ย แค่นี้เองนะครับ roll bar กันบ้างข้างหลังนะครับ roll bar ตรงนี้เป็น roll bar งานของ Hammer นะครับที่แต่งเสริมให้กับคุณลูกค้านะครับเป็นถาด แบบนี้เป็นรังผึ้ง ก็ถ้าถามถึงการใช้งานมันก็ใช้งาน ไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะครับเน้นเอาหล่อเอาสวยมากกว่า เอาตรงๆเลยนะครับแล้วก็มีไฟนี่ไฟสปอตไลท์เห็นไหม อืม สองที่นะครับเอาไว้ส่องข้างหลัง นี่ ข้างหลังกระบะเนาะแล้วก็มีไฟเบรกมือที่สามให้ เห็นไหม เท่จริงๆนะครับ ชุดไฟนะครับนี่ จะเป็นหลอดไฮโดรเจนอยู่นะถ้าเป็นตัวสปอร์ตนะครับแล้วก็ครอบชุดไฟเข้าไปนะครับทำให้มันมีเส้นมีลวดลายนิดนึง นะครับ ด้านหลังนะครับในส่วนของตัว กันชนท้ายนะครับถ้าเดิมๆจะเป็นกันชนท้ายที่มันเป็นสีเหมือนกับสีกาไฟสีเมทัลลิกอะ ที่เป็นพลาสติกอะตรงนี้เราถอดออกนะครับ อัปเดตใหม่นะครับเป็นงานของ Hammer นะฮะมีห่วงนะครับสีแดงตรงนี้เป็นเป็นห่วงโอเมก้าเอาไว้ลากเอาไว้จูงได้ นะครับแล้วก็ยังมีไฟสปอตไลท์นะครับส่องถอยจอดนี่ เห็นไหมเซ็นเซอร์ไม่มีนะครับทีนี้จะเป็นหมุดหลอกเห็นไหม นี่จะเป็นหมุดหลอก นะ แต่จะมีกล้องให้กล้องอยู่ฝั่งนี้ นะครับ เห็นไหมตรงใต้โลโก้ Ford นะครับ อักษรนะครับคำว่าสปอร์ตรุ่นสปอร์ตเลย นี่ แล้วก็สัญลักษณ์สี่คูณสี่นะครับ แล้วก็มีไฟเบรกมือสามให้ตรงนี้นะครับมีสปอยเลอร์นะครับตรง ตรงเนี้ยตรงฝากระบะท้ายเล็กๆให้เห็นไหม นี่ ฝาท้ายผ่อนแรงด้วย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในกันนิดนึงนะครับ ข้างในนะครับอย่างแรกครับจะเป็นในส่วนของตัวพวงมาลัยครับจะเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถควบคุมได้ง่ายนะครับมีมัลติฟังก์ชันให้เรากดตรง ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยนะครับฝั่งขวาจะเป็นเช็คสถานะตรงนี้นะจะเป็นเช็คสถานะของเครื่องยนต์คันนี้ นะครับส่วนฝั่งซ้ายจะเป็นปุ่มรับสายโทรออกนะครับระบบ Cruise Control นะครับขับเองวิ่งเองนะครับเราก็กดเลือกได้นะครับมาคู่กับตัวหน้าจอ นะครับนี่หน้าจอเรือนใหม่นะครับ เป็นดิจิตอลแล้วนะครับผม แล้วก็หน้าจอตรงนี้นะครับจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับรองรับรองรับทั้งระบบ Apple CarPlay นะครับ Android Auto นะครับเป็นแอร์อิสระแยกซ้ายขวาให้ด้วยนะครับข้างล่างนะครับจะเป็นโหมดการขับขี่ นี่ สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล นะครับ ทู High โฟร์ High โฟร์ Low นะครับขับเคลื่อนความเร็วสูงขับเคลื่อนความเร็วต่ำเราหมุนโหมดอย่างนี้นะครับจะมาโชว์ที่หน้าจอเลย นี่เห็นไหม เปิดผมหมุนให้ดู อ่าโหมดปกติโหมดประหยัด นะครับโหมดลากพ่วง ถนนลื่น นี่โหมดโค้งร่อง นะครับมันก็จะมาเข้าโหมด ขับเคลื่อนสี่ล้อให้เราอัตโนมัติเลยนะครับใช้งานง่ายๆครับไม่ยากนะครับแล้วก็เบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับตรง พนักพิง นะครับจะเป็นคำโลโก้คำว่าสปอร์ตนะครับตัวนี้สกรีนนะครับปั๊มเข้าไปเห็นไหม นี่เท่มากนะครับอุ้ย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรุ่นสปอร์ตนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์นะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเทบอลฟอร์ดนะครับขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ